อ๋อ
แต่อ่ะพูดเลี่ยน
มาแล้วกะ กราบสบายดี สบายดีพี่น้องทุกๆท่านนะสบายดีทุกๆคนเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้มีโชคมีลาภกับหวานใจเด้อมื้อนี้เด้อกะ
ลูกกล่อง
มื้อนี้กะหวานใจก็มาแบบเอาไวหน่อยนึงเนาะเพราะว่า <laughs> ย้านพี่น้องบ่ทันอัน เล่นอันฮานอยเฉพาะกิจเนาะพี่น้องเนาะกะ เข้ามาแล้วก็ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ
ตั้งในทางไปโอ้ไก่ เออ มันต้องแบบนี่ตั้งเหรอนะโอ้ ตัดตัดตัดเยอะเลยนะ
กะมื้อนี้กะ ฮานอยเนาะฮานอยมื้อนี้ เมื่อวานเนาะหวานใจก็บ่ได้อัดคลิปเนาะหวานใจก็เข้าไปให้ในไลน์กลุ่มนะเมื่อวานก็ให้วิ่งรูด1กับอัน4เนาะเมื่อวานก็เข้า ก็บ่ได้เจาะให้เนาะเพราะว่าหวานใจก็ไป อัน ธุระกับอาจารย์นะก็เลยบ่ได้เจาะอันตัวเลขให้แล้วก็เลยให้ วิ่งรูดเนาะเมื่อวานนะก็ เข้าไปให้ในไลน์กลุ่มเนาะก็บ่ได้ เฮ็ดคลิปก็ ขอโทษขออภัยเด้อท่านที่ <laughs> ติดตาม ช่อง คลิปหวยของหวานใจนะก็มาเบิ่งมื้อนี้เนาะฮานอยเนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด3กับ5เด้อพี่น้องเด้อหวานใจให้วิ่งรูด3กับ5เนาะมื้อนี้ฮานอย หวานใจเฮ็ดได้3กับ5พอดีมื้อนี้ก็ อาจารย์เพิ่นก็ฝันนะเพิ่นได้ไปเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นก็ฝันก็อันนั้นก็คือสิเป็นโชคลาภเนาะก็ คนเฮาถ้าเฮ็ดแบบว่าไปแบบว่าเฮ็ดแบบ เฮ็ดบุญหรือว่าไปช่วยเหลือแบบว่าคนที่แบบว่าเขาลำบากแท้นะก็ เวลาเฮ็ดไปแล้วมันก็รู้สึกดีนะอาจารย์เพิ่นก็ เห็นบ่เมื่อวาน เพิ่นได้แบบว่า ตัวเลขเพิ่นก็ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยจะนั้นเนาะก็มีหลุดๆแหน่จักหน่อยเนาะก็ เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดบุญก็ รู้สึกดีแล้วเนาะก็เมื่อวานหันฮานอยเพิ่นก็ปังเนาะก็เพิ่นก็บ่ได้ไลฟ์สดคือกันเมื่อวานเพิ่นก็ ไปให้พี่น้องทางในไลน์กลุ่มนะก็ เข้า3-4หน่อยเด้อเมื่อวานก็ แนวทางอาจารย์กับหวานใจนะก็ ท่านที่บ่ได้เข้ากลุ่มก็ <laughs> ต้องขอโทษท่านที่บ่ได้เข้ากลุ่ม <laughs> ก็เลยบ่ได้แนวทาง <laughs> ของอาจารย์และก็หวานใจนะก็ขอโทษนำเด้อก็ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็มาปังกับฮานอยเนาะมื้อนี้แบบว่า ขอให้ปังถึงหวยลาวเลยเด้อมื้อนี้เด้อกับพี่น้องว่า เนาะเข้ามาเอาแนวทางดีๆก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกับหวานใจเด้อ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะหวานใจก็เฮ็ดได้3กับ5เนาะหวานใจเฮ็ดได้3กับ5เนาะก็ให้ วิ่งรูด3กับ5แหละเนาะพี่น้องเนาะก็ส่วนหลายก็อยากให้วิ่งรูดเนาะก็ ตัวเจาะมันก็ส่วนน้อยบางทีก็ แต่คือบางวันก็เข้าตัวเจาะแบบ มื้อใดที่อันนั้นเนาะก็เข้าแบบตัวเจาะไปเต็มๆเลยแต่ อันนี้ก็อยากให้วิ่งรูดเผื่อไว้เนาะท่านใดที่มีทุนน้อยเราก็วิ่งรูดแล้วก็ เล่นตามน้อยแต่บ่ให้มันแบบว่าเสียทุนเราเนาะก็ให้มันได้น้อยก็ยังดีกว่าที่เราแบบสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ แนะนำให้วิ่งรูดเนาะ ก็มี30 31 32 35แล้วก็36เด้อ มีลูก3หวานใจก็เจาะ3ให้เนาะก็มี30 31 35เนี่ยเห็นบ่ <laughs> ไปบอก ไปขนาดเว้าค่อยๆนะยังสิลงเนาะเดี๋ยวสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะ วิ่งรูด3เนาะหวานใจก็มี30 31 32 34แล้วก็36เด้อเจาะ5ก็มี51 51แล้วก็52 53 54 56แล้วก็58เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหวานใจทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ ฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด3กับ5เนาะก็มี30 31 32 34แล้วก็36เนาะ วิ่งรูด5เจาะ5ก็มี51 52 53 54 56 แล้วก็ 58 เด้อ ก็มื้อนี้ก็ฮานอยเนาะ หวานใจก็เฮ็ดได้ 3 กับ 5 เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แน่เนาะ มื้อนี้ก็บางเทื่อก็หวยลาวก็อาจสิได้คือกับฮานอยเนาะ มื้อนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อพี่น้องเนาะ ก็บางท่านก็ว่า เอ้า เป็นหยังอะ น้องหวานใจคือบ่ไลฟ์สดคือกับอาจารย์ธนากรเนาะ ก็คือว่าหวานใจก็ยังบ่ได้ผ่านในจุดนั้นนะ หวานใจก็กำลังแบบว่า สะสม <laughs> สะสมแบบว่ายอดเนาะ ก็ยังผู้ติดตามก็ยังบ่ทันได้พอเนาะ ก็อันนี้ก็ไลฟ์สดบ่ได้เนาะ ก็มีแต่ว่าอัดคลิปแล้วก็เอาลงแนวทาง เอาโชคเอาลาภให้กับพี่กับน้องเนาะ ก็ฝากเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้หวานใจนำเด้อเนาะ เวลาที่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดกระดิ่งเนาะ ติดตามไว้ เวลาที่หวานใจเอาแนวทางลงเนาะ ก็สิแจ้งเตือน แล้วก็เข้ามาเอาแนวทางดีๆกับหวานใจเด้อ ก็เนาะ ก็ภาวนาให้ทุกทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหวานใจ ก็ภาวนาให้เฮงๆปังๆกับฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ ก็ขอภาวนาให้แตกสี่นอยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พี่น้องได้รับโชครับลาภเนาะ ก็ได้แบบว่า พอได้ซื้อกับข้าวเนาะ ก็ค่าน้ำค่าแบบปลาทูไปแหละ <laughs> ก็เนาะ ก็หวานใจก็หากะอันนี้เนาะ ก็แบบว่าเปิดช่องใหม่เพื่อสิผ่านก็บ่แม่นธรรมดาเนาะพี่น้อง ก็ได้มีความอดทน ก็ใจก็อยากสิไลฟ์สดแบบว่าลมกับพี่กับน้องแหละ แต่ก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ายังบ่ได้แบบว่าตามที่เพิ่นนั้นกำหนดไว้ก็เลยบ่ได้เนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ขอกำลังใจกับพี่กับน้องกับทุกทุกท่านเลยเนาะ ที่ว่าเอ็นดูหวานใจก็เข้ามากดไลค์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะ เพื่อสิได้แบบว่าได้ไลฟ์สดคือกับเนาะ อาจารย์แล้วก็ท่านอื่นๆที่แบบว่าไลฟ์สดได้เนาะ หวานใจก็อยากเฮ็ดแบบนั้นคือกันเนาะ ก็อยากเข้ามาลมกับพี่น้อง แล้วก็เวลาที่เนาะ นั่นก็สิได้แบบว่าไลฟ์สดแบบให้ตัวเลขคือแบบอาจารย์เนาะ ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หวานใจนำเด้อเนาะ ก็สิได้มีกำลังใจเวลาที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจเนาะ หวานใจก็สิมีกำลังใจแบบว่าเฮ็ดตัวเลขแล้วก็ เขาเอิ้นจั่งใด <laughs> บ่ฮู้สิเว้าต่อ <laughs> ก็ขอให้เฮงๆปังๆกับฮานอยเลย <laughs> ก็ขอบใจเด้อสำหรับทุกกำลังใจที่กดไลค์กดติดตามให้เนาะก็ท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มก็สามารถคอมเมนต์เข้าไปในใต้คลิปของหวานใจได้เด้อแล้วก็ ฝากกดแชร์ให้หมู่เพื่อนที่ว่า มักเล่นแนวทางหวยเนาะก็ฝากแชร์ให้แบบว่า เพิ่นได้มาเอาโชคลาภกับหวานใจเนาะก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อก็ <laughs> เดี๋ยวไปพ้อกับหวานใจอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะกับช่วงหวยลาวเด้อมื้อนี้หวานใจแบบสิไลฟ์ให้ไวก็แบบแต่ละเทื่อเนาะก็เพราะว่ามื้อนี้ก็ตั้งใจแบบว่าสิเฮ็ดกับตัวเลขให้มันดีให้กับพี่กับน้องเนาะก็แต่ละเทื่อก็หวานใจก็อัดคลิปก็แบบฟ้าวๆแน่ก็เนาะก็แล้วเวียกหวานใจก็จึงแบบได้มาอัดคลิปแล้วก็เพื่อสิโหลดลงเนาะก็ขอบใจทุกกำลังใจเด้อสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆปังๆกับฮานอยมื้อนี้เด้อภาวนาให้แตกทั้งสี่นอยอีกเด้อเขาตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้เนาะก็ขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีกับฮานอยเด้อ
สาธุ